เอ่อสีสันใหม่นะครับของการจัดทีม PVP ในช่วงนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าเอ่อพวกเพื่อนๆของแอดมินเนาะที่เขาเล่นกันในกิลด์เอ่อ PVP นะครับลีกตำนานหรือว่าลีกมาสนะครับเขาไปสุ่มเจอนะครับต่างชาตินะครับทำทีมตั้งรับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปจากทีมระดับมาสหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนแรกเขาก็แบบเอ๊ะคนนี้เขาอยากจะ down ลีกลงมาหรือเปล่าคือแบบแล้วก็ค่อยมาตีช่วงปลายสัปดาห์ขึ้นลีกอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความสงสัยเขาก็เลยเข้าไปตีนะครับ ปรากฏว่า โคนี่เอ่อคุณหนูผู้ร่ำรวยนะครับ หรือโคนี่ใหม่เนาะขอเรียกโคนี่ใหม่นะครับ ออกมารัวๆมากมากินพื้นที่ map นะครับ คือเป็นที่ประหลาดใจมากจากในรูปเลยนะครับแล้วก็จากนั้นตัวบินนะครับ ก็วิ่งมาสอยอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ปรากฏว่าป้อมแตกนะฮะเพราะว่าแบบก็ไม่คิดว่าแบบมันจะกันได้ถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้เตรียมตัวกันบินไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้แบบใน fight นั้นเนี่ยแพ้ไป แบบงงๆนะฮะทีนี้ก็เลยเข้ามาศึกษาการการจัดทีมตั้งรับของตรงนี้เนาะก็ดูเกียร์ก็คือแบบเกียร์ฟรีมากนะครับ ก็คือจะเป็นโคนี่คุณหนูผู้ร่ำรวยเนาะหรือว่าโคนี่ใหม่นะครับเออมันเป็นสายพลังนะ แต่เขาก็จะติดเกียร์ฟรีที่เป็นลด cooldown นะครับ ก็จะเป็นคาถาฟ้าลดเกิด เป็นรองเท้าลดแร่เนาะหกดาว แล้วก็เป็นเหรียญผู้พิทักษ์ที่ลดเกิด cooldown เหลือประมาณสองวินะครับ แล้วก็ส่วนอลิสบินก็ติดเกียร์ปกติเลยเจ็ดดาวดูหนักธรรมดาเลยรองเท้าหกดาว เกียร์จันทราประดับหกดาวนะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ก็คือทีมตั้งรับแค่นี้จริงๆนะครับ ก็ลองเช็คในเรื่องของ skill แล้วก็ความสามารถของโคนี่ใหม่นะครับ ก็เลยถึงบางอ้อ ความสามารถ hyper ก็คือเป็น barrier สมบูรณ์แบบเจ็ดวิ แล้วก็ความสามารถที่สาม ต่อต้านการหยุดห้าวิ อ่า ซึ่งตรงนี้ครับ มันจะทำให้พอ barrier สมบูรณ์แบบกลางอ่ะ มันจะป้องกันเฉพาะตนเองเนาะทำให้อีกฝั่งเนี่ยตีไม่ทะลุ ตีไม่ตาย แล้วด้วยการที่ cooldown แล้วก็แร่ของเขาน้อยอยู่แล้วอะครับ เลยออกรัวๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวบินเนี่ยขึ้นมาสอยได้ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่เล่นสายการบิน ยังไงลองเอาตัวใหม่ไปใช้ดูนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นคนที่ใหม่หรือว่ามูลในอำเภอตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะมีคลิป sample มาให้ดูนะครับอ่าคลิปแรกก็จะเป็น test ในด่านธรรมดา นี่เห็นอะไรไหมอ่า เห็นความรัวไหมฮะ นี่ ติดเกียร์แบบในรูปเมื่อกี้นะครับคาถาฟ้ารถเกิดรองเท้าหกดาว แล้วก็เหรียญผู้พิทักษ์ครับ เห็นอะไรไหม
มีครับ
รัวไหมรัวไหมคะเห็นอะไรกันไหมนี่ โปรหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่โปรนะคะ ติดเกียร์แบบในรูปที่พูดไปเมื่อกี้นะครับอ่ะดูอีกรอบหนึ่งนะ อ่าดูคนนี้สิ เห็นอะไรไหม barrier สมบูรณ์แบบ กลางตลอดเจ็ดวินะครับเจ็ดวินาที แล้วออกรัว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 นะฮะ ใครมีลองเล่นเลยครับ
มูนใช้ได้เหมือนกันไหมครับ
ใครมีลองเล่นเลย มูลใช้ได้เหมือนกันครับ มูลนายอำเภอใช้ได้เหมือนกันครับ ใครมีมูลนายอำเภอลองได้เลยนะครับ ทีนี้ก็สมาชิกในกิลด์ของแอดมินนะครับ
มูนไปสามสิบเปอร์เซ็นต์สองจุดจะขนาดไหน
ก็เลยลองไป test ใน PVP นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ลองใช้สองตัวนี้เลยนะครับใน PVP นี่ ใช้หม้อบินนะ ใช้ตัวบินใครมีบินดุๆนะอลิสบินหม้อบิน โคนี่ซานต้าบินนะครับ ลองเลย เห็นอะไรไหมครับ โคนี่วิ่งออกมารัวๆเลย เห็นด้านซ้ายไหม cooldown สองวินะครับ cooldown สองวิออกมากันรัวๆเลย ตีไม่ตายด้วยนะครับ
ตกบินกับโคนี่อลิสตัวไหนดีกว่ากันครับ
ตีไม่ตายด้วย ก็ อลิสบินครับอลิสบินจะดีกว่านะครับนี่เห็นด้านขวาไหม อ่า ใครที่เน้นสายการบินนะครับลองไหมลองดูไหมครับแต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูทีมฝั่งตรงข้ามนิดนึงเนาะข้อเสียเปรียบก็คือว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีการจัดทีมแบบตัดแร่นะครับตัดแร่เราก็อาจจะปล่อยตัวออกได้ช้านะครับอันนี้เป็นเป็นข้อเสียข้อที่หนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเพิ่มแร่อันนั้นก็อาจจะขัดขวางเราได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าอีกฝั่งเนี่ยเน้นจัดทีมหยุดห้าวินะครับก็อย่างในรูปครับเรามีต่อต้านหยุดห้าวิคือข้อด้อยเนี่ยอาจจะต้องระวังทีมที่เพิ่มแร่นะครับหรือทีม combo หนืดพวกตัดแร่หรือว่าขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูนะฮะเดี๋ยวลองดูกันอีกรอบหนึงนะฮะ rerun อีกรอบหนึงนะครับ อ่าใน PVP นะดูอีกฝั่งหนึ่งนะก็จัดเต็มนะมีตัดแร่ด้วยนะอ่าอีกฝั่งหนึ่งก็ปล่อยรัวๆมีเพิ่มแร่ด้วยนะอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็มี combo หนืดเนาะ นี่มาเลยสมบูรณ์แบบนะตัวละเจ็ดวินะ cooldown สองวินะครับแล้วก็เราใส่บินดุ
ไลฟ์แชร์กันครับ
เราใส่บินดุเข้าไปเลยนะครับสลีมอบินเนี่ยก็ยังใช้ดีมากๆนะครับเป็นบินดุ
แบบนี้เล่นมันอีกแบบ
นะครับก็เป็นสีสันครับเป็นสีสันนะฮะก็เป็นการแก้เบื่อใครที่อาจจะเบื่อทีมหยุดห้าวิใครอาจที่จะเบื่อทีมเพิ่มแร่ทีม combo หนึ่งนะครับลองมาเล่นสายการบินดูนะครับถือว่าเป็นอีกสีสันของเกม Ranger เนาะในช่วงนี้นะครับก็เอามาแชร์กันให้ดูนะครับก็ลองดูนะครับใครที่มีมูลใหม่นะครับหรือว่าโคนี่ใหม่นะครับลองเอามาเล่นกับสายการบินนะฮะก็ถือว่าเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งครับระดับมาสตำนานเขาก็มีเอามาเล่นกันด้วยนะคะยังไงก็ลองดูครับก็ใครมีความคิดเห็นหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันใต้โพสต์ดูนะครับ